ทรงแสวงหาอยู่ หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ท่านก็รำพึงกับตัวเองว่า เมื่อเรายังไม่พบญาณเมื่อเรายังไม่ได้ รู้ความจริงยังไม่พบญาณเนี่ย จะท่องเที่ยวไปกับความคิดต่างๆที่เป็นในช่างผูกเรือนคือตัณหาต่างๆสร้างภพ เกิดทีไรเป็นทุกข์ทุกที นี่แน่ในช่างผูกเรือนก็คือความคิดต่างๆเหล่านี้ไง เรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไป โครงเรือนทั้งหมดเราก็หักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วเจ้าไม่ได้ทำอะไรก็ รวมการความคิดต่างๆเหล่านี้เพียงแต่หยุดมันเท่านั้นเอง
ครับ
หยุดความคิดต่างๆเหล่านี้แล้วท่านก็ตรัสรู้ หลังจากตรัสรู้ท่านก็มา ก็มีบท ที่เรียกว่าปฐมพุทธสุภาษิต
ครับ
ที่เราสวดมนต์กัน ทุกวันเนี่ยอเนกชาติสังสารังสันทา